ทุกคนคะแดดออกแล้ว เป็นอะไรที่สวยงามมาก มุมนี้มันสวยจริงๆค่ะทุกคน เบิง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  สวยงามมากที่สุดเลยนะคะ นี่ดูปุยเมฆ มันอยู่แค่เอื้อมมือค่ะทุกคน เห็นไหมปุยเมฆสวยมาก ว้าว โอ้โห นี่บรรยากาศวันนี้ค่ะทุกคน บ้านเรามีความสุขมากนะคะ ตรงนี้จะเป็นป่านะคะทุกคนมีแต่ป่าจริงๆ ป่าต้นไม้ มีหญ้า แต่ตอนนี้เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจเป็นที่ที่สร้างความสุข สร้าง ชีวิตดีๆของเรานะคะ โอ้ กลับไปดูอีกทีหนึ่ง สวยงามมากอ่ะ โอ้เป็นวิวที่สวยงามมาก ฟูจิญี่ปุ่นยังสู้ไม่ได้เลยทุกคน นี่ ฟูจิรังสรรค์ฟาร์มค่ะ งามแห้ง